ต่อจากนี้ไป ถ้าลงไปข้างล่างเดินจงกรม เราจะเดินเป็น แถว เหมือนเดิม ก็ระวังเรื่องจังหวะการเดินให้พอดีกับคนอื่น ถ้ามีใครเดินช้ากว่าเพื่อนเราจะทำให้ เป็นปัญหา เดินจงกรม การเดินจงกรม ก็คือการ ฝึกให้ มีสติต่อเนื่องให้ตื่นรู้ อยู่ในอิริยาบถเคลื่อนไหว เราต้องการ ฝึกจิตทั้งในอิริยาบถที่นิ่ง และอิริยาบถที่เคลื่อนไหว การเดินจงกรม ที่จะสงบและจะ รักษา สติไว้ในปัจจุบันได้ยากกว่าเวลานั่งเพราะมี สิ่งชวนให้คิดให้หลงมากกว่าเพราะเราเดิน แล้วก็ตาเห็นรูปบ้างหูได้ยินเสียง ก็รู้เท่าทัน ทีนี้ในการ เดินจงกรมถึงแม้ว่าจะ สงบ ยากกว่าเวลานั่ง อานิสงส์คือสติและประสบการณ์ที่ได้จากการเดินจงกรมจะประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้ง่ายกว่า ความสงบที่ได้จาก การนั่งสมาธิ และจังหวะการเดินเมื่อจิตใจสงบพอสมควรแล้ว ก็เอื้อต่อการเจริญปัญญา มากกว่าเวลานั่ง เราทำความเพียรสลับการนั่งการเดินเราก็สามารถทำความเพียรได้หลายชั่วโมง ถ้าเอาแต่นั่งอย่างเดียว ก็ไม่นานชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ไม่ไหวแล้ว นั้นการสลับกันก็ทำให้เวลาทำความเพียรยืดออกไปมาก และการผู้ที่ต้องการจะอยู่ในอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งนานๆ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้ว ก็เรื่องการเดินนี่ก็ไม่ยากนักนะ ปฏิบัติไม่นานก็อยู่บนทางจงกรมถึง3 ชั่วโมงก็ไม่ได้ทรมานมาก แต่ส่วนมากเราก็ไม่มีเวลา มากถึงขนาดนั้น ทีนี้เวลาจำกัดของเรา45 นาทีเรา เดินไป เบื้องต้น ก็ทบทวนจุดประสงค์เป้าหมาย และในการเดินพยายามสำรวจความรู้สึกในกาย ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้าเหมือนที่เราตอนที่เราเริ่มนั่ง ให้มีความรู้สึกในกายทั้งกายที่กำลังเคลื่อนไหว กำลังเดินอยู่ สร้างความรู้สึกพอใจกับการฝึกจิตพอใจกับการกระทำของตนอยู่ในขณะปัจจุบัน เมื่อจิตใจเราก็รู้สึก ว่า อยู่ได้พอสมควรมีความพอใจยินดีในการกระทำแล้ว ก็เราก็กำหนดที่จุดใดจุดหนึ่งในกาย ซึ่งคนแนะนำเอาความรู้สึกในฝ่าเท้าใน ขณะที่สัมผัสกับพื้น เป็นที่กำหนดของสติ จะกำหนดในส่วนอื่นของกายเช่นที่โครงกระดูกก็ยังได้ ในการที่จะให้จิตใจอยู่ต่อเนื่องกับความสัมผัสในเท้าหรือว่า ความรู้สึกในโครงกระดูกแล้วก็ใช้คำบริกรรมช่วยกำกับในเท้าก็ใช้พุทโธได้เหมือนกัน ถ้าจะกำหนดความรู้สึก ในโครงกระดูกในของตนในขณะที่เดิน ก็ใช้คำว่าอัตถิอัตถิกำกับก็ได้ อันนี้การ กำหนดความรู้สึก ในโครงกระดูกคือไม่ต้องไปนึกภาพของโครงกระดูกแต่ว่าโครงกระดูกที่ ปรากฏอยู่ เป็นอาการของกระดูกที่ ปรากฏให้ผู้รู้ได้รับทราบอยู่ในปัจจุบัน อย่างเช่นพอ ส้นเท้ามันสัมผัสกับพื้นเราจะรู้สึกขึ้นขาขึ้นที่กระดูกสันหลังขึ้นไปถึงศีรษะเลย มันก็ต่อไปแม้แต่ ในแขนในมือเราก็ยังสามารถรู้สึกได้ นั้นเราก็เอา อาการของการเดิน แล้วก็ผลต่อความรู้สึกในโครงกระดูกเป็นที่กำหนดของสติก็ได้ แล้วจะอยู่ที่ฝ่าเท้าความรู้สึกพุทโธพุทโธ ก็ได้ ก็ขอย้ำอีกทีว่า ในเบื้องต้น อย่ามองข้ามความสำคัญของการสร้างความรู้สึกพอใจกระตือรือร้นศรัทธาในสิ่งที่กำลังทำอยู่ เพราะนั้นจะเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะป้องกันความเผลอแล้วก็จะทำให้สติเราไม่ขาด กุศโลบายอย่างหนึ่งก็คือการตัดช่วง ที่เดินออกเป็น ช่วงสั้นๆโดยเอาต้นไม้ที่อยู่ทางซ้ายมือ เป็นหลักสังเกต ก็ทำในใจว่าเดินจากต้นไม้ต้นที่หนึ่งไปถึงต้นที่สองพยายามมีสติตลอดช่วงสั้นๆนั้นไม่กี่ก้าว ถ้าดูจิตใจว่าอยู่มันไม่อยู่ เราก็ เดินต่อจากต้นที่สองไปถึงต้นที่สามเป็นต้นคือการที่มีต้นไม้อยู่ทางซ้ายมือแล้วก็เป็น เครื่องเตือนสติว่าเผลอหรือเปล่า ถ้าเราเดินจงกรมกลับไปกลับมาแล้วก็มีตอนทางกลางทางปลายทางมีเครื่องหมาย ทำหน้าที่เตือนสติ เมื่อเดินในแถวยาวอยู่ในที่ วงเวียนนั้นเราก็ใช้ต้นไม้ที่อยู่ข้างทางเป็นหลัก